สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอีกช็อตหนึ่งครับที่อุทยานสมเด็จองค์ปฐมเลาขวัญเมืองแก้วกาญจนบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองแก้วเลาขวัญวันนี้ก็วันที่ 20 วันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 เวลาเที่ยงเศษ เพื่อวันนี้มีการนำเสนอ พระเครื่อง ตระกูลสมเด็จพุทธยานโตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตกะโฆสิตารามทั้งยุคต้นยุคกลางยุคปลายโดยคุณเคเกรียงไกรวิริยาอรรถกิจครับขอเชิญครับ
สวัสดีครับ ผม เกรียงไกรครับวิริยาอรรถกิจ เป็นเพื่อน เก่าแก่กับ พันตำรวจเอกสุรพลวิเศษมงคลชัย ตั้งแต่ปี 14 นะครับวันนี้ก็รวมกันแล้วมันเท่าไหร่อ่ะ53 ปีตั้งแต่เรียนจุฬา แต่จบแล้วไม่ได้เจอกันเกือบ40 ปี
40 ปี
ทางใครก็ทางมัน <laughs> แล้วเมื่อ3 ปีที่แล้ว ผมก็มีเหตุจะต้องมาพบท่านสุรพล ซึ่งกำลังทำงานใหญ่ โดยบังเอิญ แต่มันไม่บังเอิญ <laughs> งานใหญ่ยังไงคือว่า ท่านสุรพล ตั้งใจว่าจะสร้างพระพุทธรูปให้ครบ 28 พระองค์ตั้งแต่ปี 2542 ท่านทำมาแล้ว 20 องค์ แล้วก็มีเหตุว่าต้องหยุด เพราะว่า ถูกบัญชามาว่าต้องสร้างสมเด็จองค์ปฐมหน้าตัก 16 ศอกก่อนถึงจะสร้างอีก 7 องค์ แล้วก็มีบางเหตุบังเอิญว่าผมพบเพื่อนเก่าจุฬาบอกว่าท่านขุนเนี่ยเขากำลังอยู่ที่นี่นะ ทำงานอย่างนี้นะสร้างพระอย่างนี้นะผมว่าเอ๊ะลองไปเยี่ยมเขาหน่อยวะก็เลยขับรถมาครับ ขับรถมาวันนั้นก็มาเจอท่านขุนเล่าประวัติการก่อสร้างพระ อะไรต่างๆเราก็ปิ๊งไอเดียว่าเอ๊ะ อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วตอนหนึ่งในเรื่องการปฏิบัติธรรมของผมนะครับผมก็เลยคิดและเกิดว่าผมต้องเข้ามาช่วยตั้งแต่เริ่มก่อสร้างพระนะครับหาเงินหาทองต่างๆเนี่ยต่อเนื่องกันเป็นเวลา3 ปีแล้วมั้งครับประมาณนี้ แล้วสำหรับผมเนี่ยชุดแรกที่ผมมีแรงบันดาลใจทันทีเพราะว่าเราบริจาคก็ได้10,000 20,000หรือคนมามันก็ไม่ทันหรอกครับเพราะว่าการสร้างพระองค์ปฐมหน้าตัก16 ศอกมันต้องมีเงินหลายๆล้านอ่ะ ผมก็คิดขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ย หรือเวลาหาพระหาอะไรมาบูชาให้คน เขามาทำบุญเนี่ยเขาได้ปิติเขาจะทำเงินมันได้เงินมากหน่อย ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าจะเอาพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ซึ่งผมไม่มีเลยนะฮะทีแรกไม่มีเลย แต่มีความรู้ไหมมีเพราะผมศึกษาทั้งพระมานานตั้งแต่ วัดมหาธาตุนู่นนะฮะตั้งแต่เรียนอำนวยศิลป์ ก็เริ่มเก็บพระสมเด็จวัดระฆังเข้ามาแล้วว่าหวังว่าจะเอาตรงเนี้ยพระสมเด็จวัดระฆังไปให้คนทำบุญ ทีนี้เราจะมั่นใจไงว่าเป็นพระที่เชื่อถือ ได้มากที่สุด เราตอบเราไม่ใช่เซียนเราพูดไปเขาไม่เชื่อหรอกครับ ผมก็เริ่มหา ศูนย์ต่างๆที่เขาทำการ verify พระสมเด็จโดยการซูมเข้าไปชัดๆเห็นมวลสารเห็นความเก่าเห็นพิมพ์เห็นเนื้อ ซึ่งสามารถ การันตีได้ระดับหนึ่งว่า น่าจะเป็นพระแท้มากที่สุด ตอนนั้นผมก็เลยเริ่มสะสมพระเข้ามาจากเริ่มองค์หรือสององค์เนี่ยแล้วพอตรวจเข้ามาแล้วเนี่ยเอ้ยสวยแท้เราก็เริ่มเช่าหาเช่ามาเรื่อยๆ ได้มาเยอะพอสมควรช่วงแรกหลายสิบองค์ บางองค์นี่ครับผมไม่มั่นใจสถานที่ตรวจ ผมเอาไปตรวจถึง3แห่ง นะครับบางองค์เนี่ยผมตรวจถึง3แห่ง3แห่งเนี่ยอาจารย์มีชื่อทั้งนั้นเลย ผมตรวจเพื่อให้ผมมีความมั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้า3องค์สามอาจารย์เขายืนยันแล้วว่าน่าแท้เนี่ยโอกาสจะเป็นพระแท้สูงมากผมให้คนมาร่วมทำบุญเนี่ยในช่วงแรกนั้นผมจำได้ว่าประมาณองค์ละ 50,000 ในช่วง4 ปีที่แล้วเนี่ย10 องค์แรกที่ผมจัดมาเนี่ย ให้ท่านตุลพล ปล่อยเนี่ย ปล่อยได้ภายในแค่ 2-3 วันหมด10 องค์ได้เงิน 500,000 ทันทีเลยเข้ามาพร้อมกับใบ certify มอบให้เขาด้วยความมั่นใจว่าอย่างน้อยเราไม่ซีซัวเราเอาอะไรมาเอาเงินเข้ามาแล้วก็บอกว่าแท้โดยไม่รับผิดชอบ เรารับผิดชอบคือเราพยายามเต็มที่ที่จะหาคนที่เขามีความรู้กล้องเนี่ย ขยายถึง 1,600x นะครับ เห็นเม็ดมวลสารทั้งหมดพิมพ์เราดูเป็นอยู่แล้ว เห็นความแก่ ความเข้มการเกิดเม็ดงอกเห็น รอยยุบแยกย่น นะครับเห็นหมดเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยคนที่ได้ไปก็จะได้มั่นใจว่าเราไม่ซีซัวละเพราะว่าเราทำงานในพระศาสนาเนี่ยซีซัวไม่ได้ ซีซัวทำให้งานเสร็จงานมันจะยิ่งไม่เสร็จและจะเป็นบาปด้วยซึ่งผมทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมรักษาศีลห้า บริสุทธิ์แน่ๆเพราะว่าเรามีเป้าหมายนะครับ ทีนี้พอชุดแรกออกไปแล้ว10 องค์เสร็จเนี่ย ตอนนั้นผมก็เก็บเข้ามาเรื่อยๆ เก็บเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งผมมี100 กว่าองค์100 กว่าองค์ ก็แบ่ง เกือบ200 องค์นะครับและมีใบ cer เกือบหมด ทำไมผมไม่ออกใบ cer หมดเพราะว่า พอผมมั่นใจอยู่แล้วว่าการตรวจใบ cer เนี่ยดูคอนแคนไซต์เป็นไงดูเป็นแล้วเนี่ย ผมก็ไปซื้อกล้องมาเองกับตอนหลังครับ แล้ววิธีการที่จะดูแคนไซต์ยังไงเราเข้าตาเราหมดแล้ว รู้เลยว่าแคนไซต์เกิดจากการสะสมของหินปูน ไม่ต่ำกว่า150 ปีขึ้นไป งอก ขึ้นมาตั้งแต่เป็นเม็ดเกลือขึ้นมาเป็นดอกเห็ดคล้ายๆกับ ดอกเกลือนะครับไม่ขาวๆขาวๆจนกระทั่งมันรวมตัว เป็นผลึกใสที่เรียกผลึกแคนไซต์ นะครับมันมีรายละเอียดเยอะของแคนไซต์ต้องดูให้เป็นถ้าดูไม่เป็นเราก็จะถูกหลอกบางทีเขาก็เอากาวมันเคลือบไว้ว่าเป็นมันๆแล้วก็บอกเป็นแคนไซต์แต่ไม่ใช่ เราต้องดูตั้งแต่มันผุดออกมาเป็นเม็ดขาวๆเป็นดอกเห็ดดอกเกลือนะครับแล้วมันถ้าตรงไหนมันมันมากๆเนี่ยเพราะมันนูนเนี่ยแคนไซต์เขาจะเคลือบออกมาจนชัดเป็นหนาเพราะการดูแคนไซต์ยังมีตั้ง 2-3 อย่าง พอดูรายละเอียดปั๊บพิมพ์ถูกต้อง ความเก่านี้ต้องได้ตามธรรมชาตินะฮะหมายความว่า ไม่ใช่ภาพใหม่เอี่ยมเลยเราส่องเข้าไปด้วยกล้อง 10x ก็ต้องเห็นความเก่า เพราะว่ากล้อง 1600x มันดูได้แต่มวลสารแต่ความเก่าเราจะต้องดูด้วยประสบการณ์แล้วความรู้จริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อพิมพ์ถูก ความเก่าได้ มวลสารได้แคนไซต์ มีคนการันตีด้วยหนังสือรับรองผมมั่นใจว่า คนที่มาร่วมทำบุญด้วยกับผมเนี่ย ไม่เจอซีซัวพวกหลอกลวงเอาเงินทำบุญแน่เพราะผมไม่ใช่คนอย่างนั้น หลังจาก 3-4 ปีผ่านมางานก่อสร้างองค์ปฐมก็ก้าวหน้ามากปัจจุบันนี้ขึ้นองค์ไป กว่า 80% ครับทำวิหารแก้วแล้ว แต่ปัจจุบันวันนี้ทำไมผมต้องมา เพราะว่า พันตำรวจเอกสุรพลวิเศษมงคลชัยบอกว่า อยู่ดีมีคนเจ้าของที่ข้างๆกับ อุทยานองค์ปฐมเนี่ย เนื้อที่ประมาณสัก10 ไร่10 ไร่
11
11 ไร่ซึ่งไม่เจอกันเลยนานเนี่ยเข้า มาที่อุทยานแล้วบอกว่า จะเอาที่ไหมที่ข้างๆจะปล่อยแล้ว นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาเดือดร้อน แล้วเขาก็บอกมาว่าจะเอา5 ล้านท่านขุนก็บอกว่าไม่ไหวไม่มีเงิน แต่สุดท้ายก็บอกว่าทัก3 ล้านพอไหวผมก็เลยดูว่าเอ๊ะ ที่อันนี้มันจะทำให้หน้าถนนทางเข้ากับอุทยานเนี่ยสมบูรณ์หมดเลยต่อไปถ้าจะแบ่งสัดส่วนที่ของสงฆ์ส่วนหนึ่ง ฆราวาสส่วนหนึ่งทางเข้าส่วนหนึ่ง และได้ราคา300,000 ต่อไร่มันหาไม่ได้แล้วครับปัจจุบันนี้ที่ติดถนนเลย ที่ติดถนนด้วยผมจึงเลยตัดสินใจว่าโอเคต้องมาช่วยอีกครั้งหนึ่งทั้งที่องค์ปฐมก็ใกล้จะเสร็จ คิดอย่างนั้นปั๊บก็เลยไปดูว่าพระสมเด็จที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยมีประมาณเหลืออยู่ที่ผมนะฮะ100 กว่าองค์100 กว่าองค์เนี่ย100 กว่าองค์นี่ผมเก็บไว้เองเลยนะครับมีตั้งแต่พระยุคต้น ยุคหลวงสิทธิการโยธารักษ์ยุคกลางหลวงวิจิตรนรมน ยุคปลายหลวงวิจารณ์เจรนัย พระสมเด็จวังหน้า พระสมเด็จเนื้อต่างๆเช่นสมเด็จเนื้อชันหมาก พระสมเด็จ
ไม่เป็นไรนั่งดูพระ
พิมพ์ต่างๆเช่นพิมพ์เชียงแสนเชียงแสนเก้าตื้อ
ไว้ไว้
และแม้กระทั่ง
ไว้นี่ ไว้นี่
สมเด็จม้วน สมเด็จม้วนที่ สมเด็จทรงสร้างสำหรับให้ ลูกเล็กเด็กแดงไว้ห้อยคอได้เป็นองค์เล็กๆแต่เขาทำมันเป็นม้วนเพื่อให้ง่ายต่อการเก็บ ที่พอส่องเข้าไปตรวจเข้าไปแล้วนี้อันนี้ก็ตรวจโดยมีสถาบันรับรองนะครับ แต่ละองค์คือเนื้อสมเด็จแท้ทุกองค์ เพราะนั้นหนึ่งม้วนนี่มี108 องค์ทีเดียว
ฉุกเฉินแจกได้เลย
ก็เอามาร่วมทำบุญทั้งหมด ทุกองค์ที่เอามาในวันนี้มี30องค์ มีใบเซอร์ทุกองค์รวมทั้ง สร้อยประคำสมเด็จม้วนด้วยและอีกที่สำคัญมีพระ สมเด็จที่ยังไม่ได้ตัดปีกอีกองค์หนึ่งเนื้อก้นครกเอามาด้วยเป็นองค์ที่31นะครับ บางองค์ที่ถ่ายตรงนี้มีออกใบเซอร์พร้อมกันถึง3เจ้า แล้วไม่ได้เพิ่งออกตอนนี้นะฮะผมทำมาเสีย30 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการการันตีได้เลยว่าผมไม่ได้จัดฉากเพื่อจะมาหาเงินทำบุญเพื่อจะซื้อที่ไม่ใช่ ผมเอาของที่ผมเก็บเอาไว้จะเป็นมรดกของผมเนี่ย คิดว่าจะทำอะไรได้ผมทำเลยคิดว่า ฟังข่าวจากท่านสุรพลปั๊บผมคิดอะไรออกก็เอานี้นี่เลยตัดใจสิ่งที่ผมสะสมเอาไว้เนี่ย พร้อมกับใบเสืออย่างดีมามอบ ร่วมกับพันตำรวจเอกสุรพลเพื่อเอาไปร่วมทำบุญซื้อที่ในการสร้าง สมเด็จองค์ปฐมให้เต็มที่ให้เป็นความอลังการสมกับความเป็นความยิ่งใหญ่ของสมเด็จองค์ปฐม ด้วยความตั้งใจจริงหาของที่แท้ดีจริงทั้งหมดจึงมีวันนี้เกิดขึ้นมา ได้มาพบพันเอก ตำรวจเอกสุรพลด้วยพระจำนวน30รูป30องค์พร้อมใบเซอร์
จะเป็น
มีสร้อยประคำหลวงสมเด็จโต พิมพ์ม้วนแล้วก็มีสมเด็จยังไม่ตัดปีก1องค์พิมพ์หินคกสวยมากครับสามารถเห็นขอบข้างได้เลยนะครับ
เนื้อแกร่ง
องค์นี้ท่านจะเนื้อแกร่งมากเป็นหินท่านสามารถเห็นว่าเขากดพระกันยังไงแล้วถ้าจะตัดเขาจะตัดรอบขอบยังไง แต่อันนี้เขาเจตนาที่จะให้เห็นเป็นแบบนี้เพื่อเห็นที่มาที่ไปของการสร้าง สมัยก่อนเขาเลยไม่ตัด แต่เราส่องซูมเข้าไปดูแล้วด้วยกล้อง 1600x เนื้อนี่สุดยอดเลยมีครบเลยนะครับวันนี้ก็มาร่วมกับในงานวัตถุประสงค์ครั้งนี้ ครับดร.มีอะไรจะถาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อผมนำมามอบให้พันตำรวจเอกสุรพลแล้วก็จุดแล้วแต่ท่านพลเอกสุรพลจะเห็นควร จะนำไปเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธาจะร่วมกันสร้างซื้อที่ เงินประมาณ3 ล้านตอนนี้ท่านก็เก็บมาได้แล้วประมาณ 5-6 แสนขึ้นไปมั้งแต่ต้องใช้เงินอีกเพื่อจะได้ซื้อที่แล้วก็เงินบางส่วนก็จะมี
จะต้อง ใช้ปัจจัย
ไปใช้ในการ
ทุกอย่างทุกบุญกุศล
ทำรั้ว ทำบุญกุศลสร้างรัตนชาติในปิดพระองค์ปฐมด้วย
ขยายที่ สร้างกุฏิวิหารแล้วก็เป็นค่ารัตนชาติที่จะมาประดับองค์ปฐมต่อไปซึ่งใช้อีกเป็นระดับ10
พูด
ล้าน
มันแบบนั้นก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่า
ครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นส่วนที่จะช่วยในส่วนนี้ด้วย
จะได้มีโอกาสช่วยกันนะครับผมไม่ได้กำหน
ทุกบุญกุศล
ดราคาไว้เพราะว่าผมไม่ได้เซียนพระไม่ใช่ต้องการกำหนดราคาว่าเอาเท่านั้นเท่านี้แต่เดี๋ยวแล้วแต่ท่านสุรพลจะเห็นสมควร แล้วถ้าใครชอบ มากกว่า31องค์นะครับ ถ้าชอบองค์ครูองค์สวยๆพิเศษหรือแบบนั้นมาคุยกับผมส่วนตัว ได้ผมมีอีกประมาณ100 กว่าองค์ อยู่ในคอนี่เพิ่งนี่อันนี้องค์นี้เมื่อคืนนี้ เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าอยู่ดีๆท่านก็มาบอกว่าทำไมไม่เอาองค์ท่านขึ้นคอ ปรากฏว่าเก็บไว้เอามาดูแคนไซส์สวยที่สุดในทั้งหมด100องค์ที่ผมมี แคนไซส์สวยหมดเป็นพระพิมพ์ใหญ่ขนาดเล็ก กว้าง 3.1 เซนเป๊ะเลยสวยมากๆครับ ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งขอบข้างนี่แคนไซส์เต็มไปหมด ผมก็มีอยู่แล้วยังมีอีก ห้าเส้นอยู่ที่บ้าน อันนั้นพร้อมที่จะมาร่วมมือช่วยเหลือทำบุญตลอดเวลาเพราะว่าเรามีเป้าหมายว่า
นี่เห็นใบ cer ใบรับรอง
ใบ cer ใบรับรอง
ใบ certificate ของ 30 องค์นี้
ครับ
ผ่านการตรวจจากสถาบันต่างๆแล้ว
อันนี้เป็นพระยุคต้นนะครับ ใบ certify หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เป็นช่าง10หมู่หัวหน้าช่าง10หมู่เป็นยุคก่อนหลวงวิจารณ์เป็นพระยุคต้นที่สวยมาก เดี๋ยวท่านจะได้เห็นองค์จริงแต่ละองค์ที่คุณสุรพลจะซูมเข้าไปในแต่ละองค์วันนี้ผมจะให้ดูว่าตัวอย่างของใบ cer อย่างองค์เนี้ย หลวงสิทธิการมีพร้อมกับใบ cer นะครับอันนี้ของหลวง วิจิตรนฤมล พิมพ์ขอบร่างฟันหนู อย่างที่ท่านอดีตสสปรินาไกรคุปมีองค์ละ14 ล้านฮะอันนี้มีมาถึง7องค์นะครับ มีใบ cer ทุกองค์ นะครับอันนี้ยุคกลาง ยุคสุดท้ายของหลวงวิจารณ์เจรนัยอันนี้มีองค์เดียววันนี้มีที่มีใบ cer มีองค์เดียว พิมพ์เสือดมพิมพ์ใหญ่แบบที่หนึ่ง แต่ถ้าท่านจะเอาแบบที่ไม่มีใบ cer นะฮะติดต่อท่านสุรพลผมมีอยู่กับผมอีกเกือบ20องค์ แต่ผมไม่ได้มาวันนี้เพราะว่าอยากจะให้สำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องพระเนี่ยเขามีความสบายใจว่า ได้พระพร้อมใบ cer แต่ถ้าอยากจะเอาที่พระที่ ผมตรวจดูแล้วในตัวของผมเองผ่านมา4 ปีนี้ไม่ต้องห่วงแล้วฮะ ผมละเอียดแล้วก็มีศีลห้าคัดพระที่คิดว่า ไม่อายใครดีกว่า เซียนจะตีเก๊หรือไม่เก๊ผมไม่สนใจผมมั่นใจว่าพระผมแท้ ผมมีความบริสุทธิ์ใจตรงนี้นะครับอันนี้คือหลวงปู่วิจารณ์เจรนัย แล้วก็ยังมีพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมอีก2 องค์ บางขุนพรหม นี่ไม่ตัดปีก นะครับบางขุนพรหมเนี่ย เป็นบางขุนพรหมกุเก่า นะครับมีตราประทับที่ออกปี 2500 โดยจอมพลป.นะครับมีมา2 องค์นะครับ หลังจากนั้นก็มีเชียงแสนเก้าเตอร์ลงมาองค์หนึ่งองค์นี้สวยมาก เบอร์139สีแดงมีเหล็กไหลไฟดำมีอะไรเต็มไปหมดองค์นี้จริงๆผมจะเก็บไว้ใช้เองแต่ว่ามันมาแล้วเนี่ยก็ต้องให้คนก็ทำบุญเป็นแล้วมีองค์เดียวนะครับเชียงแสนเก้าเตอร์เบอร์139เนี่ยมีองค์เดียว แล้วก็หลังจากนั้น พิมพ์ที่คนเขานิยมกัน ขอพูดนิดหนึ่ง องค์นี้ พิมพ์ไกเซอร์ ที่รัชกาลที่5นำติดตัวไป เยี่ยมพระเจ้าไกเซอร์และได้แสดงความอัศจรรย์ให้เห็นว่า ถูกถามว่ามีอะไรอยู่ในหน้าอกเหรอ พิมพ์ไกเซอร์องค์ที่ผมโชว์มาตรงนี้ไม่ใช่ว่าผมเห็นไกเซอร์ที่ไหนที่ไหนแล้วจะเก็บเอามาโชว์นะครับไม่ใช่เพราะผมไม่ซีซัว ไกเซอร์ผมก็ต้องคัดที่มีขนาดใกล้เคียงกับพระสมเด็จ แล้วเนื้อ จะต้องเอาเป็นแบบเดียวกับเนื้อพระสมเด็จไม่งั้นผมไม่เอาเพราะว่าเราจะเก็บสะสมทั้งทีเราต้องเก็บของที่มันหายากมีคุณค่านะครับองค์นี้นี่เนื้อสวยมากนะครับมีใบการันตีเนื้อมีสมเด็จแบบวัดระฆังเป๊ะเลยมวลสารพร้อม รอยปูไต่นอนด้านหลังอันนี้ก็มีมาด้วยอยู่ในชุดนี้ แล้วชุดวังหน้าอีกชุดอีกองค์หนึ่งที่อยากจะ แนะนำก็คือ ที่มีหลังตาลัญจกรรัชกาลที่4อยู่ด้านหลังนะครับ มีมา2องค์องค์เนื้อธรรมดาองค์หนึ่งกับเนื้อ ปิดทอง องค์หนึ่ง ทำไมผมบอกว่าสำคัญเพราะว่าในตอนนั้นรัชกาลที่4ป่วยหนัก รัชกาลที่4กับสมเด็จโตเนี่ยเป็นสนิทกันมาก ทั้งล้อเล่นกันทั้งถูกไล่ออกจากวังทั้งสารพัดเลยเพราะทั้งติดสนิทกันมากสมเด็จโตเลยคิดสร้างพระ ขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อช่วยให้รอสี่หายป่วยได้นิมนต์ตามข่าวตามกระแสมาว่าได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มากมาย ทั้งพระครูโลกดอนหรืออะไรก็แต่เราผมไม่กล้าพูดแต่ว่า เป็นงานใหญ่ ที่มีตาลัญจกรอยู่ด้านหลังนะฮะอันนี้นี่มี2องค์ พิธีใหญ่มากเพื่อจะช่วยในหลวงเพราะนั้นผมก็เก็บเอาไว้2องค์เป็นต้นแบบ ที่จะให้คนดูว่าเอ้ยใครเขาจะราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่นี่เรารู้ที่มาที่ไปแล้วมีการันตีด้วย นะครับมีคุณค่าเหลือเกินนะครับ ชุดสุดท้ายที่ผมจะ ขออธิบายให้ฟังคือว่า ชุดหลวง วิจารณ์เจรนัยคือเป็นชุดปัจจุบันหลังจากช่างชุดหลวงสิทธิ์โยธารักษ์แล้วก็มาหลวงวิจิตรนฤมลหลวงวิจิตรนฤมลมีหลวงพระขอบล่างฟันหนูสมเด็จองค์ปฐม แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งอันนี้มีของสมเด็จ หลวงวิจิตรนฤมลเนี่ย7 องค์นะฮะขอบล่างฟันหนู มีใบเซอร์หมดเลยนะครับท่านมาเลือกเอาได้เลยองค์ที่สวยนั้น7 องค์จะเยอะที่สุดนะครับ ท่านมาเลือกเอง7 องค์ตรงนี้นะครับ และสุด
เบื้องต้นก็ตั้งราคาร่วมบุญไว้10,000
10,000ท่านสุรพลบอกว่าขอเบาๆก่อน10,000เบาๆก่อน
สมาชิกจะได้มีกำลังได้
สมาชิกจะได้มีกำลังเจตนานะครับ ให้สมาชิกได้ของดีด้วยเพราะว่านี่ของที่ผมเก็บไว้เองนะฮะ
สมาชิกคนสร้างพระ
ผมหยิบจากของที่ผมเก็บเอาไว้เอง
ต้องเก็บเยอะ
ครับก็เลยเอามาสมาชิกได้
ให้ได้
จะ
เป็นหนึ่ง
คนละองค์พอนะ
ได้มีติดตัวไว้เพราะว่ายุคต่อไปมันยุคนิวเคลียร์แล้ว
ใช่ แล้วที่มาที่ไปท่านก็เห็นว่าเจตนาผมเนี่ย ดีจริงๆเราไม่ได้มาคุยขายพระแบบเขาอื่นองค์ละเป็นหมื่นเป็นแสนแต่เราเอามาร่วมทำบุญแล้วแต่มากแต่น้อยหรือถ้าท่านมีฐานะ ท่านอยากได้มากกว่านี้ท่านมาคุยกับผมส่วนตัว นะครับ องค์ในคอที่ผมห้อยอยู่นี่ <laughs> ผมกำลังตีว่าสุดยอดทุกองค์ ต้องมีหลวงตามหาบัวองค์ที่หนึ่งที่ผมห้อยคอ แล้วมี สมเด็จ ของหลวงวิจารณ์พิมพ์ที่หนึ่งองค์เสียดมที่มีพระธาตุเสด็จขึ้นมารอบองค์พระ มีพระรุ่นยุคต้นเก่าแก่มากนะครับเก่าด้วยตาก็มองเห็นไม่ต้องใช้กล้องเลย มีลงรัก สีดำเนื้อเขียวแกร่งมาก
แล้วคนอยากได้จะทำยังไงนะ
ก็ติดต่อมาท่านสุรพลดิแล้วก็มาชมพระกับผมนั่นจะบริจาคก็มาคุยกันหรือถ้าท่านมีเงิน
อ๋อ
จะเอาพระที่สวยเป็นแบบองค์ครูเนี่ยผมมีอีกประมาณ100 กว่าองค์ อยู่ที่บ้านผมเลยมาดูของจริงแล้วท่านไปดูของจริงก่อนท่านชอบเอาส่วนหนึ่งผมก็ต้องขอเก็บไว้เป็นทุนผมแต่ส่วนใหญ่จะทำบุญ นะครับอันนี้คือเจตนาผมเป็นอย่างนี้ องค์ที่ อีกองค์ที่สวยมากคือองค์ลุงพุทธองค์นี้ ปกติผมจะไม่ค่อยห้อยองค์ลุงพุทธเป็นสมเด็จหลวงวิจารณ์เจรนายเพราะว่า องค์ลุงพุทธเป็นพระที่มีปลอมมากที่สุด องค์หนึ่งพระพลคนนิยมมากที่สุดแต่องค์นี้ไม่ห้อยไม่ได้เลยครับเพราะว่า ส่องด้วยแคนไซต์แล้วเราดูเองมาหลายรอบแล้วสวยเหลือเกิน แคนไซต์สวยมากๆพิมพ์สวยมากๆท่านมีออร่าด้วยว่างั้นเถอะออร่าคือความ ผ่องใสในตัว องค์นี้เพิ่งเข้าขึ้นคอเมื่อคืนนี้ ขนาดเล็กที่สุด 3.1 เซนเป๊ะพอดีเลยไม่ใช่เล็กผิดปกตินะครับ พระสมเด็จมี3ขนาดขนาดเล็กกลางใหญ่เล็กที่สุด 3.1 เมื่อคืนนี้ผมดลใจยังไงไม่ทราบให้ไปเพราะจัดพระชุดนี้จะมาร่วมบุญเนี่ยก็เลยบอกท่านบอกว่า ไม่เอาองค์นี้มาห้อยคอล่ะผมก็ต้องไปหา แล้วพอมาส่องด้วยกล้อง 1600X ที่บ้านผมตกใจเลยครับ ทางซ้ายสวยที่สุดในนี้จำนวนพระที่ผมมีอ่ะท่านคุณ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง เต็มไปด้วยแคลไซต์ ทุกจุดเลยครับไม่รู้จะดูยังไงคือว่าผมเองต้องเปลี่ยนองค์ที่อยู่ในเนี้ยออกไว้องค์บนแล้วก็เอาองค์นี้องค์ไว้องค์กลางมาเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน ขนาดเล็กแต่สวยงามมาก องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ แบบที่สองนะครับเกรด7ซุ้ม สวยมากสวยมากเลยครับเป็นแบบองค์ครูเลยครับที่ผมเก็บเอาไว้ นะครับที่อันนี้อยู่ที่คอผมถ้าท่านสนใจจะเริ่มทำเป็นยังไงก็คุยกับพลตำรวจสุรพลแล้วก็มาพบผมอยู่กรุงเทพนะครับที่ตลิ่งชันซอย63บรมราชชนนี เบอร์โทรศัพท์ 081เก็บค่าโฆษณา 081 752 2081 ผมชื่อเกรียงไกรครับ เจตนาในชีวิตผมเนี่ยเหลืออย่างเดียวคือเข้าพระนิพพาน การเอามาช่วยทำบุญตรงนี้ไม่ได้หวังกำไรไม่อะไรแต่ มีต้นทุนครับ เราต้องเสียสละออกไปก่อนต้นทุนค่าใบเซอร์เนี่ย เมื่อ4-5 ปีแล้วออกไปเป็นแสนนะครับเพราะว่านี่ใบหนึ่ง500บางองค์ผมเซอร์3ใบ แล้วที่ผ่านมาแล้วเป็น100 องค์ ผมไม่คิดอะไรเลยเพราะเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วเราก็ทำแล้วเงินทั้งหมดเข้ามาเนี่ยก็มาลงที่องค์ปฐมมาถึง 80% วันนี้มันทำให้เราปิติ เพราะนั้นจึงเกิดการที่จะมาต่อที่จะ ช่วยสร้างสมเด็จองค์ปฐมที่ยังค้างอยู่ซื้อรัตนชาติด้วยซื้อที่ด้วย และทั้งหมดทำให้งานนี้สำเร็จนะครับถ้าท่านสนใจเดี๋ยว คุณสุรพลจะส่องเป็นลายองค์ให้ดูทุกองค์มีใบเซอร์หมดนะครับ31 30 องค์ พร้อมสร้อยประคำ1องค์แล้วก็พระสมเด็จยังไม่ตัดปีกอีก1องค์ ท่านสนใจท่านติดต่อที่คุณสุรพลวิเศษมงคลชัยบอกเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคุณ
ไม่เป็นไรเขารู้หมดแล้วสมาชิก
เขารู้จักหมดแล้วนะครับคุณติดต่อกับท่านขุนโดยตรงเลย ผมไม่เอาเงินเลยมาสักบาทหนึ่งครับวันนี้เหนื่อย ขับรถมาจากกรุงเทพหลังจากผ่าตัดหัวใจแล้ว ขับมาเอง
ตัดหัวใจแล้วมาลมควัน
ถ้าผ่าตัดผ่าบายพาส3เส้นลิ้นหัวใจแล้วแต่เจตนาจะช่วยก็ต้องช่วยคัดของที่ดีที่สุดที่ผมเก็บไว้เองนะฮะมีใบเซอร์ เจตนาเพื่อทำบุญเท่านั้นเพราะนั้นถ้าท่านเห็นเจตนานี้ถ้าแค่ท่านโมทนาสาธุ ท่านก็ได้บุญด้วยไปแล้ว แต่ถ้าท่านอยากทำบุญด้วย แล้วได้ของที่ว่า ผู้ที่จัดหาไม่ใช่ พุทธพาณิชย์อย่างผมเนี่ยท่านไม่ต้องกังวลเลย ท่านมั่นใจเถอะว่าเป็นของแท้เพราะผมเองยังมั่นใจเลยว่าเป็นของแท้ และท่านก็จะได้มีบุญใหญ่ในสร้างซื้อที่อีก10 ไร่เนี่ยทำขยายให้มันสำเร็จ นำเงินที่เหลือมาซื้อรัตนชาติปิดองค์ปฐมด้วย เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับ ผมเองเนี่ย ผมบอก DrSomchaiVคุณสุรพลว่าผมจะตายเมื่อไหร่ผมไม่รู้แต่วันเนี้ย ผมทำเต็มที่แล้ว ยังมีอะไรก็ทำมากกว่านี้ก็ทำอีกแต่วันนี้เป็นช็อตที่สำคัญที่ว่าผมต้องขับรถมาเองเพราะว่าเดี๋ยวมันคาราคาซัง ตายไปแล้วมันยังค้างอยู่ที่ผม ขับไปเอามาสำเร็จนะให้คนที่มีวาสนา นะครับมาเยี่ยมมาชมมาดูแล้วถ้าจะดูเป็นรายองค์หรืออะไรก็โทรศัพท์คุยกับพันเอกตำรวจเอกสุรพลได้ท่านใจดีคุยได้เราไม่ได้ค้าขายเอากำไร นะครับแล้วว่าท่านต้องการองค์แบบที่ เป็นชุดสะสมเนี่ยผมมีหมดนะครับตั้งแต่หลวงศิษย์ที่การดูทารักษ์ หลวงวิจิตรนรมนหลวงวิจารณ์ในเราเจรนายหลวงวิจารณ์เจรนายนี่ผมมีหมดนะฮะพิมพ์ที่1เตียดมพิมพ์ที่2เกตจดซุ้มพิมพ์ที่3พิมพ์ใหญ่อกกระบอกขอโทษที วันนี้จัดหาไม่ได้เลยเพราะว่า พิมพ์ใหญ่อกกระบอกผมไม่มีที่ออกใบ cer แล้วยังขาดอยู่องค์หนึ่งแต่มีอยู่ที่บ้านที่ยังไม่ออกใบ cer น่ะ พอสมควร พิมพ์ที่หายากคือพิมพ์ ปกโพปกโพที่ทุกคนบอกหายากที่สุดผมมีอยู่30กว่าองค์นะครับ แล้วเราก็ตรวจผ่านกล้องมาหมดแล้วด้วยตาของผมเองผมการันตีด้วยชื่อของนายเกรียงไกรเองเพราะผมตรวจเองดูเองหมดแล้วตอนนี้นะครับแต่ไม่ได้ออกใบ cer แล้วเพราะว่ามันไม่ไหวมันใช้เงินเยอะ และยังมีสมเด็จ ที่เป็นเนื้อชานหมากนะครับซึ่งหายากออกใบ cer แล้วด้วยนะครับวันนี้มีมาประมาณสัก 3-4 องค์ สวยมากเลยแคนไซต์ ครับ มีสมเด็จวังหน้าที่เป็นสมเด็จดำท่านคงเคยได้ยินจากอาจารย์โจ๊ก เจ้าพระยาพูดถึงสมเด็จดำ องค์นี้สวยเหลือเกิน เป็นองค์ลุงพุทธพิมพ์แท้ๆเลยนะครับตำหนิหมดแล้วมีคันไซเต็มไปหมดสวยมากสมเด็จดำองค์นี้สมเด็จดำมีมา2 องค์นะครับแต่องค์นี้มีแคนไซส์สวยมาก นะครับ ท่านที่สนใจเดี๋ยวดูรายละเอียดในแต่ละองค์กับพลตำรวจเอกสุรพลได้นะครับขอบคุณครับ
ครับ
น่าจะ
ก็พอสมควรแก่เวลา เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ชมรายละเอียดกันอีกต่อไปอีกช็อตหนึ่งช็อตนี้ก็สวัสดีก่อนครับ
โอเคน่าจะหมดนะ คุมนะ